สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายอ้อยจะมาหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นจ้า มาเบิ่งส่วนผสมกันเลยก็มีหน่อไม้ แล้วก็หมูสามชั้น ข้าวเบียร์ ผักอีตู่ ต้นหอม พริกแกงก็มีพริกแห้ง ตะไคร้ พริกแดงจินดา ยายอ้อยจะใส่กระชายนำจ้า ใบมะกรูด หอมแดง กระเทียม น้ำยานาง ยายอ้อยจะหมกหน่อไม้ด้วยใบตองจ้า เครื่องปรุงก็มีชูรส รสดี น้ำปลาร้า เกลือจ้า ยายอ้อยจะขูดหน่อไม้ด้วยส้อมจ้า ขูดให้มันเป็นเส้นๆ ส่วนที่มันแข็งหรือว่ามันแก่เราจะบ่เอาจ้า ตัดออก ถ้าหน่อไม้เรายาวเราก็ตัดแบ่งครึ่งจ้า ขูดหน่อไม้เราก็ขูดเสร็จเรียบร้อยจ้า เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มกับน้ำยานางจ้า เอาน้ำยานางใส่หม้อตั้งไฟ หม้อน้ำยานางร้อนแล้ว เอาหน่อไม้ลงใส่เลยจ้า เสร็จแล้วยายอ้อยจะต้มยี่สิบนาทีจ้า ช่วงที่รอต้มหน่อไม้ เราก็มาตำข้าวเบียร์ ตำพริกแกงก่อนเลยจ้า ใส่ข้าวเบียร์ลงไปตำก่อน ข้าวเบียร์เราจะตำให้ละเอียดเลยจ้า ตำข้าวเบียร์เราเริ่มละเอียดแล้ว เราก็จะตักพักไว้ก่อนจ้า เสร็จแล้วเราก็ตำพริกแกงต่อเลยจ้า เอาตะไคร้ลงใส่ก่อนจ้า ตามด้วยพริกจ้า พริกเราก็จะบ่ใส่หลายจ้า เพราะว่าหน่อไม้เรามีความเผ็ดในตัวอยู่แล้ว ใส่เกลือจ้าไปหน่อยหนึ่งจะได้ตำง่าย เราก็จะบ่ตำละเอียดมากเกินไปจ้า ตำพอหยาบหยาบ แล้วใส่กระชายจ้า ตามด้วยหอมแดงกระเทียม แล้วก็ตำทุกอย่างให้เข้ากัน ตามด้วยใส่ใบมะกรูดจ้า แล้วก็ตำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ตักพักไว้จ้า หม้อต้มหน่อไม้เราต้มมาครบเวลายี่สิบนาทีแล้วจ้า เราก็มายกลงจากเตาเอาไปปรุงกันเลยจ้า เรามาปรุงหมกหน่อไม้กันเลยจ้า ใส่พริกแกงที่เราตำไว้ ตามด้วยข้าวเบียร์ เสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันจ้า ให้ข้าวเบียร์ละลายบ่เกาะกันเป็นก้อน ใส่เกลือจ้า หนึ่งช้อนชา ชูรสจ้า หนึ่งช้อนชา รสดีจ้า หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาร้าหนึ่งทัพพีจ้า แล้วก็คนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี คลุกเคล้าทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราจะมาซิมเบิ่งจ้าว่ารสชาติขาดหยังบ่ อืม รสชาติพอดีแล้วจ้า บ่ต้องเติมหยัง เราซิมก่อนเราใส่หมูลงไปจ้า เสร็จแล้วก็ใส่หมูสามชั้นลงไป คลุกเคล้าส่วนผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดี เสร็จแล้วก็ใส่ผักที่เราเตรียมไว้จ้ะ ต้นหอม ใบมะกรูด ผักอีตู่ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบจ้า ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราไปเตรียมห่อหมกกันเลยจ้า ใบตองยายอ้อยก็เช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยจ้า เอาตากแดดก่อนแล้วใบตองเราจะได้บ่แตก เราจะเฮ็ดหมกน้อยหมกใหญ่ก็ตามใจเลยจ้า แล้วแต่ แต่ก็ต้องเบิ่งขนาดของใบตองของเราจ้า ว่าใบตองน้อยหรือใหญ่ ห่อหมกด้วยใบตอง ยายอ้อยอาจจะห่อบ่สวยงามก็บ่เป็นหยังจ้า เราเฮ็ดกินเอง ห่อแบบง่ายๆบ้านๆ ยายอ้อยใส่พริกลูกโดดไปนำจ้า เสร็จแล้วก็ห่อ คัดด้วยไม้จิ้มฟันจ้า หลังจากเราห่อหมกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาไปเรียงใส่ซึ้ง เอาไปนึ่งกันเลยจ้า เอาหม้อซึ้งใส่น้ำตั้งไฟ น้ำเดือดแล้ว เอาห่อหมกเรามานึ่งเลยจ้า ยายอ้อยจะนึ่งสามสิบนาทีจ้า เรานึ่งหน่อไม้มาครบเวลาสามสิบนาทีแล้ว กลิ่นหอมจ้า หอมกลิ่นข้าวเบียร์ ยกลงจากเตาไปจัดจานกินกันเลยจ้า หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นเสร็จเรียบร้อยจ้า กินกับข้าวเหนียวร้อนๆหรือว่าข้าวสวยก็แซ่บจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าที่เข้ามารับชม